สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเจ้าลายลูกแมวจอมซน แม่แมวเหมียวมีลูกแมวเหมียวเหมียวน่ารักสามตัว ลูกแมวตัวแรกเป็นพี่ใหญ่ชื่อเจ้าดำ ลูกแมวตัวที่สองเป็นพี่รองชื่อเจ้าเทา ลูกแมวตัวที่สามเป็นน้องสุดท้อง ชื่อเจ้าลาย เจ้าลายเป็นลูกแมวที่ซุกซน ขี้เกียจ และเอาแต่ใจตัวเองที่สุด ทุกๆวันแม่แมวจะร้องเหมียวเหมียวเรียกลูกๆมาหัดจับหนูฝึกปีนต้นไม้ให้เก่ง เวลามีภัยจะได้หนีขึ้นต้นไม้ได้ทัน เจ้าดำและเจ้าเทาตั้งใจเรียนอย่างสนุกสนาน ยกเว้นเจ้าลายแมวน้อยจอมซน ที่ชอบหลบออกมาเที่ยวเล่น เพราะขี้เกียจเรียนและไม่เคยใส่ใจในคำสอนของแม่แมวเหมียวเลย วันหนึ่ง ขณะที่ลูกแมวทั้งสามกำลังเล่นกันอยู่ ห้องห้อง เสียงเจ้าตูบคู่ประดังใกล้เข้ามา ลูกแมวทั้งสามพากันตกใจ ทั้งเจ้าเทาและเจ้าดำต่างพากันวิ่งหนี ขึ้นต้นไม้อย่างรวดเร็ว เพราะมันฝึกฝนอยู่เป็นประจำ ยกเว้นเจ้าลายที่ยืนตัวสั่นด้วยความกลัว และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะเจ้าลายไม่เคยฟังแม่สอน ไม่เคยหัดปีนต้นไม้ จึงปีนต้นไม้ไม่เป็น ขณะที่เจ้าตูบ กำลังจะกัดเจ้าลาย แม่แมวเหมียวก็เข้ามาขวางไว้ แล้วใช้เล็บข่วนเจ้าตูบจนมันตกใจวิ่งหนีไป เห็นไหมเจ้าลาย เพราะไม่เชื่อฟังแม่ ไม่ตั้งใจเรียน พอมีภัยก็เอาตัวเองไม่รอด ต่อไปต้อง ตั้งใจเรียน และ เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่นะจ๊ะ หลังจากวันนั้น เจ้าลายก็ตั้งใจเรียน และเชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่แมวเหมียว ขยันหัดจับหนูและฝึกปีนต้นไม้ ทุกวัน ตอนนี้เจ้าลายปีนต้นไม้เก่งที่สุดเลย สวัสดีครับ